ครับวันนี้จะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับงาน service ฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับผม คันนี้เป็นHonda Civic Type R นะครับผม ก็ติดฟิล์มกันรอยเต็มคันกับเราไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ารถที่ติดฟิล์มใสกันรอยเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ ติดฟิล์มไปกับเรานะครับแล้วก็เป็นรถที่ติดฟิล์มเกรด TPU ด้วยนะครับผม มาให้ดูกัน นะครับเป็นรถ rare item อีกคันหนึ่งนะครับที่ รับประกันเลยว่าลูกค้าหลายๆท่านรู้จักแน่นอนนะครับผมกับความพิเศษของเขานะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้คอนเซปต์ที่ทำกันไปตอนแรกเนี่ยคือไม่ถอดอะไรเลยนะครับผมไม่ถอดอะไรเลยนะครับจะมาให้ดูกัน อันเนี้ยจะมีรอยผ่าเบ้ามือนี่จะเห็นรอยอยู่นะฮะเพราะว่าตรงนี้เราไม่สามารถที่จะ ใส่ฟิล์มไปได้โดยที่ไม่ถอดไอ้เบ้ามือตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็จะเห็นร่องรอยอยู่นะครับผมอาจจะเป็นจุดเดียวนะครับแต่พวกนี้เข้ามุมเรียบร้อยหมดเลยนะฮะนี่พวกนี้ไหม จะหาไม่เจอเลยนะฮะ จะไม่มีแลบให้เห็นเลยนะครับผมมุมพวกนี้นะนี่ใช้ไป6 เดือนแล้วนะฮะจะไม่มีคราบดำๆไม่มีคราบดำๆเลยนะครับเห็นไหม นะพวกนี้ก็จะไม่เห็นเลยนะครับ ไฟท้ายต่างๆโลโก้นะครับ นี่ไหมฮะ แต่ว่าโลโก้เนี้ย เจ้าของอนุญาตให้ถอดนะครับเราก็ทำการถอดนะอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นพวกตรงนี้นะครับผม อันเนี้ยเราไม่ได้ทำการถอดนะลูกค้าไม่ให้ถอดนะครับตัวนี้ เราก็ต้องเว้าข้างๆเอานะครับแต่ดู งานเรานะฮะไม่มีแลบเลยนะ มันจะชิดขอบตัวนี้ที่สุดเลยนะครับชิดขอบที่สุดเลยนะครับจะไม่เห็น การที่มันจะแลบออกมาได้เลยนะครับผมไอ้พวกนี้เราเก็บเรียบร้อยนะฮะสปอยเลอร์ชิ้นนี้ติดนะครับชิ้นนี้ติดแล้วติดทั้งข้างบนและข้างล่างด้วย นี่ด้านล่างก็ติดนะครับ ด้านล่างก็ติดนะฮะ ชิ้นดำพวกนี้ก็ติดนะครับผม ไอชิ้นนี้ก็ติดนะฮะ สังเกตนะครับนะพวกเซนเซอร์นะครับจะไม่มีคราบดำๆเลยนะฮะ มาดูใกล้ๆเลยไม่มีดำๆเลยนะฮะ ชิ้นนี้ก็ติดทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนท่อเนี่ยลูกค้าไปใส่เพิ่มมาใหม่เป็น Spoon นะครับตอนแรกก็เป็นท่อเดิมนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรกับฟิล์มกันรอยนะตรงนี้ก็ทำการติดหมดเลย นะครับชิ้นล่างนี่ติดหมดนะครับชิ้นตัวนี้ก็ติดนะครับเนี่ยจะเห็นอยู่ นะครับมุมพวกนี้เห็นไหม แล้วก็มีการเว้นระยะไว้นะฮะผมเห็นปะมันก็จะไม่ดำนะครับ ไอจุดนี้ที่เป็นคอนเซปต์พับได้พับนะครับนี่เห็นไหมพับได้พับพับทำไมก็นี่ฮะเวลามันดำอ่ะมันไม่ดำมันไม่เห็น เห็นไหมฮะเอาเข้าไปใกล้ๆเลยเห็นไหมเพราะฟิล์มอ่ะเราไม่ได้จบตรงนี้เราม้วนเข้าไปเพราะนั้นทีนี้เวลามันดำอ่ะมันก็ไปดำด้านในนะครับชิดได้ชิดก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ยัดเข้าไปสุดไม่ได้นะครับแต่เราจะชิดให้มันชนกับอีดำๆนี่เลยพลาสติกพวกนี้จะเห็นด้วยใกล้ๆไหม ไม่ดำนะครับ เพราะว่านี่คือชิดให้มันสุดนะครับผม ด้านบนเช่นกันไอ้ข้างบนเนี่ยเราไม่ได้ถอดนะครับแต่เราก็พยายามชิดมันเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะฮะ นะให้จะชิดเข้าไปได้นะครับ ติดฟิล์มกันรอยนอกจากจะติดให้มันเสร็จให้มันได้ปกป้องรถเนี่ยความสวยงามเราก็ต้องคำนึงด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราติดไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า เวลาใช้งานไปเวลามันดำมันเป็นคราบมันเห็นตำหนินะครับผมไหนพวกมุมเนี้ยเนี่ยลูกค้าใช้ไป6 เดือนแล้วนะ แล้วใช้จริงๆด้วยนะครับ เห็นปะ ถึงจะเป็น Civic Type R นะครับนานๆขับออกทริปหรืออะไรไปกิน car coffee ไปเที่ยวภารกิจอะไรของเขาเนี่ย มันก็มีการขับที่รุนแรงแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นทีเนี้ย การ protect ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คู่ควรนะครับแต่ ทุกอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือว่า มันมีการใช้งานนะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยมันก็ต้องสวยสิเพราะรถมันไปจอดโชว์คันนี้ใช้จริงๆนะครับผมอันนี้ใช้จริงๆพอลูกค้าก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรมานะครับตอนแรกเป็นล้อเดิมตอนนี้เป็นล้อ Spoon เช่นกันนะครับผม ก็มีนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ระหว่างรายทางเนี้ยคือเขาก็มาล้างกับเรานะครับเราก็จะเห็นว่าเขาใช้งานจริงๆนะเขาไม่ได้ไปจอดโชว์เฉยอันนี้ก็จะมาให้ดูครับงานติดฟิล์มใสกันรอยของเรา นะครับตรงไหนมีจุดต้องแก้หรือบกพร่องตรงไหนนะครับ service ของเราจะมีการดูแลให้นะครับแล้วก็จะนัดเข้ามานะครับ ตรงไหนมัน หนักหนาเราก็อาจจะทำการเปลี่ยนแต่ก็อาจจะมีกติกานิดนึงเราต้องตกลงกันนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนอย่างเช่นถ้ามุดฝากระโปรงมันเกิดมีปัญหาจากการใช้งานมานะครับทำการเปลี่ยนแล้วก็มีราคาพิเศษให้ไม่ได้เก็บเต็มนะครับผมแต่ถ้าตรงไหนมันเด้งอ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราก็ทำการแก้ให้เลยนะครับ แต่คันนี้ไม่มีอะไรต้องแก้เลยนะครับ นี่กระจังหน้า Type R เนี่ยบอกเลยว่าติดฟิล์มนะครับเนี่ยพวกนี้ติดฟิล์มหมดเลยนะครับโลโก้ก็ติด นะครับไอ้ detail พวกนี้ติดหมดนะครับ ชายล่างก็ติดนะครับผม เห็นไหมติดหมดนะครับที่เห็นเนียนๆเงี้ย นะครับ เห็นไหมฮะ ติดทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะฮะติดหมดเลย ไฟต่างๆนะครับทำการติดหมดเลยนะฮะ โอเคก็เป็นอีกคันหนึ่งครับเอามาให้ชมกันนะครับว่างาน service เราเป็นยังไงช่วงนี้ก็จะ service เยอะนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเซรามิกนะครับเซรามิกฟิล์มใสกันรอยนะครับอันนี้ติดฝากระโปรงนะครับคันนี้เพิ่งไปชนมาก็ลบส้มให้ใหม่นะครับใครทำโปรแกรมอะไรไปมา service เราก็จะทำแบบนั้นเลยนะครับผมจะมีแค่ไม่ทำซ้ำคือลบส้มนะครับลบส้มไปแล้วเราลบให้ครั้งเดียวนะครับที่เหลือคือขัดลบรอยให้และเคลือบเซรามิกให้ใหม่นะครับผม ก็โอเคครับในมาอัปเดตสั้นๆนะสำหรับงาน service ของเราวันนี้ครับ